อืม ดู วิถีชีวิตโนนกำลังขึ้น เอาขึ้นเปล่า ขึ้นไหม ไม่ไม่มาวิ่งมาถนนล่ะ หนู ไม่วิ่งมาถนนน่ะอ๋อติดสายไฟ ยาวไปเปล่าหมุนหน่อย เชือกมันน้อยไปเปล่าน่ะ เชือกน้อยไปเปล่าลูก วิถีชีวิตนะของเด็ก อ่า ขึ้นแล้ว ติดลมแล้ว ปล่อยเลยปล่อยเลย โน้ปล่อยเชือกเลยเชือกหมดแล้ว เอาเชือกมันสั้นเกิน โอ้เชือกมันสั้นเกินลูก
เอาเชือกต่อไม้เดี๋ยวต่อไม้เดี๋ยวต่อไม้แป๊บ ของที่ต้นอยู่นี่ โอ้ยแม่ เฮ้ยเฮ้ยไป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  พี่ต้องพักหนึ่งหนึ่ง
หวังขาดลูก
เดี๋ยวค่อยเอามันเอาว่าวลงก่อนแล้วก็ตอนแบบ
ไหน โอ้โหหลายปมเลยเนี่ย แล้วต่อหลายปมเลยเนี่ย
ติดลมเลย ติดลมเลย เนี่ยตกตก
เออขึ้นง่ายว่ะ
น่าจะบอก
ใครทำให้เบาอ่ะ ใครทำให้ลูก ว่าวใครเนี่ย
ตา
ตาทำให้
ไม่ใช่ โดให้
โอ้เขาให้มา วันนี้ไม่ไปโรงเรียนกันอ๋อวันหยุดเนาะ
หนู มันดุ
เชือกมันสั้นเกินเนี่ย ล่วงกันอ่ะ
เหมือนลมไม่ต้องต่อ แต่แต่นี้ เดี๋ยวต่ออีกนี่
ต่อเลยต่อได้เปล่า
ไม่ได้ ไม่ได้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 
ล่วงแล้ว
ได้ดึงเอง
ล่วงแล้วลูก
มันลงค่ะมันลม แบบมันลงเอาจะสาวลงเอาพี่สาวเอง สาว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  สาวสาว ทุบเลยเอง อันนี้ตกเหรอ โอ้
เดี๋ยวมันไม่ตก
มา
ตกแล้ว
ต่อเลย แล้วเป็นออกเป็นออก
แหม
แต่พอแล้วต่อเลยต่อเลยไม่ต้องพอแล้วปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยไอ้ปล่อย
ต่อเลย แน่นเปล่าดูดิไหนดูดิแน่นเปล่าดูดิ ไหนต่อไงแน่นป่ะน่ะ เดี๋ยวขาดแน่นป่ะ
แน่นครับ
โอเค อ๋อ
ไอ้ไอ้ไปเลยไอ้ ติดมันลม ไอ้ไปเลยเล่นเรือ โอ้ย
เออปล่อยไปเลย นั่นแล้ว
มันลมมันหนี ติดลมแล้วมันติดลมอีกเฮ้ย
ขาด
ไปเก็บไปเก็บยังไม่ข้างต้นดอก ทำไมเชื่อค่ะ เออ
ดูต่อไม่แน่นน่ะ ล่วงแล้วไม่เป็นไรไป
อย่าพูด
ต่อไหม
อย่าพูดนานละ
เชือกมันเปื่อยไง
ต่อไหม
ไปดูดิต่อไม้ต่อไม้ไป
ต่อไปต่อไป เป็นเป็นครับตัว เป็นเอามา ออกมา อย่าต้องกดตาย
ไปดูเด็ก
ไปบอกต้องอยู่ตรงนี้
ไปหนุ่ม ต่อได้ต่อไม้ต่อไม้ มัดแน่น
มัดแน่นแข็งแรง
มัดแน่นยัง
ไม่ได้แน่นแล้ว
แน่นหมุนหมุนหมุนไปก่อนเดี๋ยวค่อยวิ่งใหม่
พี่เพียอะไรรู้ไหม
ไปหมุนก่อนเร็ว
เพียบอกกันเลย
หมุนก่อนโลกวิ่งวิ่งใหม่เดี๋ยววิ่งใหม่
หมุนเร็วหมุนเร็ว
หมุนเก็บเชือกก่อน
เบนเบนเบนจ้าเบน โอ้ยมันเล่นลมเพียกันแรงล่างมันไม่เล่น ล่างเล่นมืดนะ
หนูค่อยๆดึงเด้อเชือกเดี๋ยวมันไป โอ้ยจะดึงแรงมันไปมันไปบาดกับต้นไม้เดี๋ยวขาดอีก ค่อยๆดึงเชือกอะ มันไปบาดต้นไม้เดี๋ยวมันขาดโลก โอ้มันหลายต่อ หนูค่อยๆดึงลูก เดี๋ยวมันไปโดนต้นไม้ขาดอีก อยู่ปออะไรเนี่ยหนูอะ
ปสองค่ะ
ปอสอง เดี๋ยว ค่อยดึงลูกค่อยดึง อ้าวหมุนเลยหมุนเลย
พอนะจะเหยียบ
หนูหมุนเลย เดี๋ยวพี่ดึงไปให้ เดี๋ยวมันไปบาดต้นไม้เดี๋ยวเชือกเปาะอีก ไหนดูว่าวสิ โอ้โห
ไปเป็นจับเป็น
อย่าเพิ่งหนูหมุนก่อนหมุนไปก่อนหมุนไปให้สุดก่อนลูก หมุนไปให้สุดก่อนเดี๋ยวค่อยขี้ออกมาใหม่ เก็บเชือกก่อนเนี่ยเชือกมันพันอยู่เยอะ ค่อยๆดึงลูกเดี๋ยวมันไปบาดหินบาดอะไรขาดอีก อ่ะค่อยดึงค่อยหมุนไป เออ วิถีชีวิต
แกใส่ชุดวาวเลย
ว่าไงลูก อยู่ปออะไรเนี่ยหนูอะ
ปหนึ่งครับ
ปหนึ่ง มีแฟนยัง
อย่าง
โอเค
นั่นนั่นมันอยู่ปสอง
ปสองมีแฟนยัง โอ้โหนึกว่ามีแล้ว
มีป
เอาหนูปล่อยก่อนลูกเดี๋ยวบาดมืออ่ะดูเดินมานี่ก่อน อ่าเดินมาหมุน
ปสามที่ถึงหมุนเชี่ย
หมุนไม่สุดก่อนลูก เอาหมุนให้หมุนให้สุดก่อนเราจะได้ดูว่าตรงไหนมันนั่นมั่ง อ่ะหมุนอีก ไม่ไปซื้อเชือกใหม่อ่ะ ซื้อใหม่ให้มันเต็มเส้นเลยอ่ะ เส้นมันแพงไหม
ไอ้ละห้าบาทไอ้ละเอาต่อ
แพงไหม เดี๋ยวลูกมานี่ก่อนมานี่ก่อนเพิ่งปล่อย ยืนก่อนยืนเรียงแถวก่อนเร็วถ่ายรูปก่อนเร็ว อ๋อจับว่าวชูว่าวเลยหนูเอา เออบังหน้าเลยลูกชูขึ้นอย่าบังหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ไปวิ่งมา มีปหนึ่งก็ปสองใช่ไหมเนี่ยตรงเนี้ย
สาม ปหนึ่งปสองปสาม
อ๋อ
คนชม เอาไหม
ไปแล้ว
มันหนึ่งโล ที่แล้วที่แล้ว
ขึ้นไปแล้ว ถ่ายไม่ค่อยเก่ง ถ้าดูวิถีชีวิตนะเด็ก สมัยเป็นเด็กๆเราก็แบบนี้แหละ นะ มองเห็นเด็กๆแล้วก็นึกถึงตัวเรา นะก็บรรยากาศ นะ หมู่บ้านโคกเขา อำเภอประคำ ตำบลโคกมะม่วงจังหวัดบุรีรัมย์ วิถีชีวิตนะชาวบ้าน เด็กๆ ที่นี่ อ้าว ไปไหนไปได้ลูกนู่น ไปไกลเลยทีเนี้ย มันขาดเหรอ
ขอต้องขับ
มันขาดเหรอ
ขับ
มันขาดเหรอลูก มานี่มา มานี่มา เอาเอาตังไปซื้อเชือกมาใหม่ไป อ่ะไปซื้อมาใหม่เส้นนึงเอาเปลี่ยนใหม่ทั้งเส้นเลยรู้ป่ะ นี่ไปเอาว่าวก่อนลูกไปเอาไปเอาว่าวก่อน เดี๋ยวค่อยไปซื้อเปลี่ยนใหม่ยกเส้นเลยนะ ไปจะได้วิ่งจะได้ไม่ต้องขาด นู่นว่าวขาด วิ่งไปเก็บว่าวกันในป่า ไปซื้อเชือกเอาใหม่เลย ซื้อใหม่ยกเส้นเลย ซื้อใหม่ยกเส้นเลยนะ จะได้ไม่ต้องขาดอีก
ครับมีตังค์ครับ
ทำไม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกเอาไปไว้กินขนมก็ได้ไปไม่เป็นไรลูกไป
วางเลยนะ
เก็บก่อนลูกเก็บก่อน ไปซื้อเชือกใหม่เลย ไปเก็บว่าวกันอยู่ในป่า เดี๋ยวรอ คนวิ่งก่อนไปซื้อเชือกใหม่แล้ว ให้ซื้อใหม่ยกม้วนเลย อีนี่ทิ้งไปเลยมันมันหลายต่อจัดเดี๋ยวมันก็ขาดอีก ตัดทิ้งไปเลยลูก เดี๋ยวมันก็ขาดอีกมันหลายต่อจัด ตัดทิ้งไปเลยมีอะไรตัดไหม มันหลายต่อจัดเดี๋ยวมันก็ขาดอีก
ก็ต้องไปถือจากไหนมาวิ่ง เชื่อมมันไม่แน่น
ให้ไปซื้อเชือกใหม่แล้วมันเดี๋ยวมันก็ขาดอีก
ตัดหนาอกทิ้งตัดหนาอกทิ้ง
หมดเลยนะหนูอะ เสือมีแต่อะไรติดเต็มหมดเลยนะวิ่งเข้าไปในป่านะ
อันนี้มันล่อง ลองวิ่งดิ
เดี๋ยวเพื่อนกันนะไปซื้อเชือกใหม่อยู่นู่นเดินไปซื้อแล้ว เดี๋ยวมันก็ขาดอีกมันหลายต่อจัด
เจ็บมันมัน ยาวจากที่เงินเดิมมันหรอก
นี่ถ้าเป็นตัวใหญ่ๆนี่ลอยติดลมยาวไปเลยนะเนี่ย ใครเป็นเจ้าของว่าวเนี่ย
ผมครับ
หนูไงเจ้าของว่าวไง
โอ้นาน
ให้ตังไปซื้อเชือกใหม่แล้วนุ่น ไป ไปดูเชือกไปค่อยวิ่งไป ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้จ้ะ